สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ โอ้ย ปังปุริเย่กันอยู่บ่คะ ดะหมานกันอยู่บ่เนาะ งวดก่อนนี่จ้ะทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดก็ลงให้แบบนี้นะคะ ตลอดลงเรื่อยๆ นะคะ ทุกคนก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ งวดก่อนนี่แอดเลือก 9 นะคะ ไม่มาสักตัว โอ้ 9 ไปออกนู่นนะคะ ไปออกลาวอุบลเนาะ ลาวอุบลนะคะ สายลาวอุบลนี่เข้าดีดีๆ เนาะค่ะ ลาวอุบลนี่เข้าดีคักจ้ะ เอามาดูกันนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะที่เราจะให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็นี่เนาะ เป็นแนวทางนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมค่ะทุกคนนะคะ ให้ดูเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จะจ่อไว้นานๆ หน่อยนะคะ FC อันนี้เอาเด้อ แอดก็สิเว้าไปนะคะ อันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ข้างๆ กันนะคะ เอาเดี๋ยวตีออกก่อน นี่นะคะ ภาษาบ้านแอดเรียกตีนะคะ <laughs> วันที่ 13 นะคะ เป็นตะคือบ่จ้ะ วันที่ 13 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้ เอ้ย สูตรเม็ดเดียวว่าสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นสูตรเก่า สูตรในตำนานของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรในตำนานนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อนะคะ สายรูดนะคะ สำหรับสายรูดเลยจ้ะ บนล่างนะคะ คิดหยังบ่ออกก็รูดไปโลดแอด ให้มันแล้วมันจบเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ให้ไปที่ 45 ค่ะ เป็นตะคือบ่จ้ะ 45 นะคะ ชนล้านที่ 5 นะคะ ชนล้านที่ 5 ค่ะทุกคนนะคะ งวดใดก็มีแต่เกือบแตกสี่ตัวค่ะ ติดแต่เกือบค่ะทุกคน โอ้ย FC แคปเอาซะก่อนจ้ะ 45 นะคะ งวดนี้ซึ่งเด่นมากๆ เลยนะคะทุกคนนะ เอ 0 1 2 3 สิมาแนวใดเนาะ เลขมันคือส้นกันต่ำแท้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ 45 ค่ะ แคปเอาเลยค่ะ นี่ให้เบิ่งดนๆ นี่ล่ะค่ะ แม่ๆ เพิ่นว่าเนาะ เบิ่งดนๆ เอา ใครจะตามเลขอันนี้ไหมคะ ยันในนี่นะคะ ยันช่องนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> เอายันช่องเอาไว้ให้ FC เบิ่ง เอาเผื่อเจอแล้วสะกิดใจตรงใจนะคะ มันเป็นตามาอีกอยู่บ่อาทิตย์นี้นะคะ ยันช่องนะคะ เอาเผื่อแม่ๆ มักเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเลขมันสิไปทางอื่นหรือบ่คะ ห่วย กว่าสิฮอดหวยไทยมันสิ โอ้ ใกล้อยู่บ่เนาะ <laughs> FC ว่าบ่ได้เด้แอด แฮ่งพากันใส่บักคักแล้วว่าซั่น โอ้ย ไปคือกันค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ รอลุ้น รอลุ้น เฮารอลุ้น แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน 45 ค่ะ เลขอารมณ์ดีมาแล้วนะคะ วันที่ 13 นะคะ หวยวันที่ 13 นี่มันก็สิบ่ออกเลขวันสำคัญบ่จ้ะทุกคน วันสำคัญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 หวยสิบ่มี 9 บ่ หรือสิเป็นแนวใดค่ะ เอาเบิ่งแยงกันแหน่เด้อ ผู้ใดอันได้โตเด็ดมาก็มาฝากกันแหน่เด้อค่ะ ทุกคนเด้อ หวยอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ โอ้ย แอดตัวนี้เด้อ สายเลขดังไปไสละ สายเลขดังข่อย สายเลขดังแอดคือเงียบกริบเลยเฮ้ย สายเลขดังแอดเด้ สายเลขดังแอดค่ะทุกคน FC แอด เอาแคปเอาเลยนะคะทุกคนนะคะ มาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ทีนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวของเราเนาะ เอานี่ละค่ะ ให้เบิ่งดนปานนี่แหละจ้ะทุกคนนะคะ จะดูสูตรไหนนะคะ มีในชุดสรุปเลยนะคะ มีในชุดสรุปนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะทุกคนเนาะ แต่ก็ขอให้มานะคะ ขอให้มา ขอให้เข้า ขอให้สูตรเดินดีนะคะ ทุกสูตรนะคะที่แอดนำเสนอนะคะทุกคน เดี๋ยวหาก่อน งวดเก่าอยู่ไสเฮ้ย โอ้ งวดเก่านี่แตกสี่ตัวเลยเด้ ไอ้สูตรจับสี่ตัวน่ะเนาะ สูตรมันก็แตกของมันไปละค่ะ แต่เราจับไม่ได้นะคะทุกคน เอาละบ่ แคปละบ่ มาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออกนะคะ หวยออก 7318 นะคะ 7318 นะคะ แอดเลือกผิดค่ะ แอดเลือก 9 เอา 9 มันเด่นสุดเด้ล่ะค่ะทุกคน แต่ว่ามันมาตัวรองมาตัวกลางตลอดเลยนะคะ นี่ 689 เนาะ แอดให้ 689 มันเด่นสูตรนี้นะคะ เราคัดแล้วนะคะ คัดแล้วคัดอีกค่ะ ได้ 9 นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาถึงว่าชนกัน ถึงจะมาเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะคะ มันอาจจะเยอะนะคะ แต่ว่า 8 มันก็เป็นตัวรองอยู่แค่ 2 แต้มเองนะคะ ก็ถือว่ามันก็มาในอันนี้เนาะ เสียดายนะคะ แอดว่าแล้ววันศุกร์ต้องเป็น 8 นะคะ วันจันทร์นี่น่าจะเป็นเลขคี่หรือเปล่าคะทุกคนนะคะ 1 มาไหม เอาว่ากันไปนะคะทุกคน ว่ากันไปเด้อค่ะ ลองพินิจพิจารณากันดูเด้อ ผิดพลาดหม่องใดกะเบิ่งแยงซอยกันจ้ะ นี่นะคะทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไป ดูเป็นแนวทางนะคะ สูตรนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันเด้อค่ะทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทาง ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ โอ้ แอดมินให้โตนี้บ่ แอดให้โตใดว่าซั่น สูตรงบน้อยเม็ดเดียวนี่เราจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ เราจะให้ทีหลังนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหลายสูตรเนาะ แอดก็จะคิดสูตรพวกนั้นก่อนนะคะ ทำเป็นชุดสรุปให้ FC ก่อนนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่คิดทีหลังเลยนะคะ คิดทีหลังเพื่อนเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียว สูตรดั้งเดิมนะคะ แอดก็ไปทำพวกสูตรบนล่างให้ FC ก่อนนะคะ แอดก็หัวสมองอึนมึนงงนะคะ แอดสมองช้าค่ะ บ่ได้ไวคือเพิ่น <laughs> มันก็เลย อันนี้เนาะ นี่นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 4 นะคะทุกคน ให้ไปที่ 4 จ้ะ โอ้ย สมองแอดรองรับบ่ได้ค่ะ <laughs> สมองแอดคิดช้าค่ะทุกคน อึนมึนงงอยู่นะคะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ย ข้อยคือง่วงนอนแท้ สวยสวย หวยงามคู่ตัวค่ะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออก ว่าซั่น FC ว่า เอาแคปเอาเลยเด้อค่ะ 4 45 46 นะคะ 45 46 แล้วก็ 2456 ทุกคนว่าเด่นล่างเรามันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ หลักร้อยล่างนะคะ มันจะกอดคอกันมาไหม งวดก่อนมันกอดคอกันแตกสามตัวเลยเด้อค่ะทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ งวดนี้นะคะ นี่เด้อค่ะ 4 นะคะ ตัวเจาะชุดเต็มนะคะ จะเบิ้ลไหมนะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ มีเบิ้ลหนึ่งคู่ค่ะ มันเรียงมาตั้งแต่ต่ำเลยนะคะ โอ้ หวยแอดคือต่ำแท้ บ่แม่นมันสิมาสูงอยู่บ่คะ หรือสิจั่งใด เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะ แอดก็ได้ต่ำจริงๆ นะคะทุกคน งวดนี้ได้ 4 นะคะ 4 ค่ะทุกคน อยู่ดีๆ 4 คือขึ้นมาบุค่ะ 4 นะคะ 4 กับ 5 นะคะ เสมอกัน สูตรนี้นะคะ เด่น 450 ค่ะ สูตรนี้ของแอดนะคะ เด่น 450 นะคะทุกคน 40 41 42 43 44 นะคะ 45 แล้วก็ 46 งบน้อยนะคะ มันสตาร์ทที่ 40 นะคะ 4 นะคะ หวยแอดบ่ค่อยให้ 4 เด้อค่ะ สูตรแอดนะคะ นานๆ ทีนะคะ 456 นะคะ 2456 ค่ะ อันนี้สูตรเม็ดเดียว 3 ตัว แล้วก็เม็ดเดียว 4 ตัวนะคะ ลองดูเด้อ งวดก่อนนี่แอดมัก 78 แฮงค่ะจ้ะ ชอบ 78 มาก หวยออก 37 เนาะ 37 นะคะ ข้อยว่าฟันอัดอย่างเดียวว่าซั่นนะ ลองเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ไปกันอย่างมีสตินะคะ ไม่มีใครรู้จะมาตัวไหนนะคะ วันจันทร์เบาๆ เด้อ วันจันทร์ปราบเซียนอย่าลืมเด้อ เบิ้ลหามเด้อ วันจันทร์นี้เบิ้ลหามบ่อยนะคะ โดยเฉพาะ 1177 นะคะ อีหลีได้จากเบิ่งจากสถิติแล้วแม่นบ่คะ สถิตินี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แอดเราชอบเก็บไว้ดู เก็บไว้ดูนี่นะคะทุกคน เอางวดก่อนนี่มันออก 739 เด้ บ่แม่นเลขบ้านสิมาอีกแล้วว่า 739 นี่ค่ะ 73917 นี่แหม เอาบ่แม่นสิมาอีกรอบบ่คะ โอ้ ถ้ามาอีกคนคือสิซาบ่เฮ้ย <laughs> โอ้ย คือมาออกลาวหมดแล้ว ไทยสิเป็นแนวใดเนาะบาดนี้ เหลือตัวไหนยังไม่ทันได้ออกคะ 739 เนี่ย อ่ะ แคปเอาเลยนะคะทุกคน อ่ะ แคปเอาเลยจ้ะทุกคน ตามนี้เลยเด้อ นี่ค่ะ 4 นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรา 4 นะคะ แอดให้ไปที่ 4 เนาะ 40 41 42 43 44 นะคะ งบน้อยนะคะ 45 46 นะคะ 456 นะคะ 2456 450 นะคะ นี่คือตัวเด่นของมันนะคะ แอดคัดออกมาแล้ว คัดสรรออกมาแล้ว แอดเลือก 4 ค่ะทุกคน อาจจะ 4 หรือ 5 ก็ขอให้มาละค่ะ แบ่งกันสี่บนล่างนะคะ มีแต่หมดหลายตัวหนึ่ง ห่วย มันก็ออกตั้งสี่ตัวพุ้นเนาะ ก็ต้องสี่ตัวนะคะ ออกสี่ตัวนะคะ จะได้แบ่งกันนะคะ อย่าใส่สามตัวเด้ <laughs> กลัวมันเป็นเบิ้ลเป็นหามนี่แหละค่ะ กลัวกลัวนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เอา อันนี้ยันช่องนะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่วันจันทร์นะคะ 739 วันพุธออก 39 วันศุกร์ออก 73 นะคะ เหลือ 79 ยังไม่ทันออกนะคะ หรือจะ 79 จะไปออกรัฐบาลไทยบ่ ไม่แน่ได้ 79 อาจจะไปแค่แรกรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ กับสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า